สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ หลงฟาดเรียบ channel นะครับ วันนี้ก็พามาดูรถลุยหล่มนะครับ สมคิดลุยหล่ม นะครับ หล่มครับ หล่ม หล่มไม่หล่มคิดดูครับเนี่ยรถ ลื่นไปชนเสาไฟครับ <laughs> สายอ่อนสายอ่อน เบอร์สายอ่อน ดัดมงเยอะมงชนเสาไฟ งอเลยงอหมดเลย <laughs> เฮ้ยลื่นลื่นที่ท่าไหนรู้ผมมาไม่ทันเห็น ดัดมงก่อน สายอ่อนครับ <laughs> เอาไง วางโดนคนนะ เดี๋ยวไหลไปโดนคนนะ เดี๋ยวคนติดต้นไม้งานงอกอีก ล้อมันลื่นอ่ะ ดัดมง นี่งอเลย นี่ยังสีอยู่เลยเนี่ย ดีนะเสาไฟไม่ล้ม สายอ่อนครับสายอ่อน ทำไงไปชนโชเฟอร์บอกไง
หลบครับหลม ไหลแปะไปเลยครับไอ้
ไหลเหรอไหลแปะไปเลย เฮ้ยไม่ไปหรอก จะเลื่อนไง โอ้ ไปไหมโอ้ยไป หนาด้วยอย่างนั้นน่ะ ดามข้างในอ่ะ
แต่รถแรงมาแล้ว
ก็นาแถวนี้นะครับค่อนข้างจะพุครับเป็นนาดินเหนียวเขตราชสารนะครับ พุ น่าจะถอยเสียบแล้วไหลไปชนเสาไฟครับ โอ้ มา3ตัวนะนี่ พอจะได้มั้ง ต้องแก๊สลนไว้
ยกขึ้นรถข้าวมาไม่ไหวแล้ว เอาให้ไป
เฮ้ยบิดงั้นไม่เอานู้นเหรอปลายนะนอนแจเลื่อนอ่ะ
เข้าไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวได้
หลบแค่ชายมั้งเหรอ หลบแค่ชายนี่เปล่า โอ้ แล้วขึ้นส่งข้าวได้เปล่าลื่นกันนะเนี่ย ขึ้นส่งข้าวนี่ลื่นแน่นอนเลยเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาครับ50ข้อ ยังไม่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ดัดอยู่เกี่ยวไม่ได้มองเหลืองชน
วะ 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 ฮึบเฮ้ย เอางี้เอา
<laughs> ค้อนอ๋อหมุนไม่ไปอะหมุนไม่ไปค้อน
ติดอยู่ตรงนี้ เอาไง คนเยอะว่ะ อะไรจมอีกอะ
รอเสาไฟซะแล้ว
จะพ้นแล้วมั้งขอเล็กแล้วอะ
วางมือนะ
เกี่ยวได้แล้วมั้ง
ไม่พ้นเว้ย สั่นหน่อยก็โดนแล้วน่ะ
นั่นก็บีบไปนู่นน่ะ
นะ
เอาไปตะกี้
ไปไหน
นี่อ่ะ
ไปกรีดได้เหรอ
เฮ้ยให้มันทางออกอ่ะ
มีโซ่มาเปล่า โซ่ดึงไง หาวิธีนะดัน วางโดนคนนะ ลื่นด้วยอ่ะ เอาพอ ลื่นด้วยดันไม่ไป <laughs> ล้อมดึง พอใช้ได้พอใช้ได้ก่อน เสาไฟไม่ล้มเอา แหวกข้าวได้เปล่า
พร้อมเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยแต่มันข้ามเลย แต่มันข้ามเลยเดี๋ยวร่วง กาเนี่ยมันลงหน้ารถได้เกะกะอะไรอ่ะ ฝั่งนี้น่ะ โอ้ คนยังไงโดนแล้ว
โอ้ย ขึ้นข้าวได้เปล่ามีอุ้มอ่ะเอ้ยในอุ้มมีข้าวจะขึ้นได้เอาลื่นอ่ะ เอาลองดู น่าจะลื่นเลย โอ้ลื่นแน่นอนเลย เดี๋ยวก็รู้ โอ้ยไม่ลื่นด้วยได้ โอ้ อ่อนน่ะ อ่อนน่ะชนเสาไฟอ่อน
กลับมา
ฮะ
กลับมา
เพื่อออกกาก็มาเลยอ่ะ
โอ้ยมีเสื้อผ้ามาเสื้อตัว
มีสบายในรถมี
หลงไม่หลงได้แฟนเนี่ย
กลางหลมอ่ะ
ฮะ
หลมอ่ะ
กลางอะไรเราจะไปไฮล่างแล้วทางนี้เขียวขึ้นมา
เดี๋ยวดูไปดู กลางนากันว่าพลุเยอะป่ะ เดี๋ยวพามา <laughs> ดูจุดเกิดเหตุหน่อยอันไหนเสาไหนไม่รู้เนี่ย เสานั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะ เสานี้เปล่า น่าจะเสานี้มั้งเนี่ยเสานี้แตก <laughs> เสานี้ ใช่เปล่า นี่มันรอยเสา ลื่นหรือว่าตกใจอ๋อนะรอยลื่นอยู่ครับ ลื่นแล้วตกแล้วแต่มันลื่นแล้วก็ตกใจดึง control ถอยหลังแล้วก็รถปัดมาหาเสาไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดีเสาใหญ่อะเสาไม่ล้มเสาเล็กน่าจะล้มอยู่ ไม่เท่าไหร่นะปลายๆไม่รู้ผุเปล่า กลางๆไม่ผุ ข้าวก็มีแต่ข้าวดีทั้งนั้นเลยครับ เต็มเลย หมดแล้ว อันนี้ก็ถือว่าไม่หล่นเท่าไหร่นะครับว่าอันนู้นน่าจะหล่นอยู่ คนขับก็สบายเลย มือโยกเอา โทน ไปแล้ว ขาไล่ขาไล่ เจ้านี้ไม่ต้องกลัวนะ ตัดโดดเลย หนีไม่ออกครับหนีไม่ออก โอ้ย ขาแล้วสายดันครับคันนี้สายดัน <laughs> คันนั้นต้องชิงให้แซงก่อนครับ <laughs> ไม่ไหวกดดัน ต้องฉีกออกก่อนให้แซงเขาจะแซงออกหน้าไปก่อน หลังจากที่งมน้ำกันมาหลายวันนะครับก็ขึ้นดอน ก็เก็บกดมาหลายวันครับวิ่งสักหน่อย ก็ข้าวบางขนาดนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเครื่อง200กว่า ก็ยังถือว่าไม่พุเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะรอดูอันนู้นนะ อันนู้นก็ว่าพุเยอะ โอ้ยมีปลาแล้วหน้ามีปลา หนูด้วยครับหนูท้องขาว ไอ้ เกือบไปแล้วเกือบได้ซื้อเสาไฟใหม่ให้เขาแล้ว <laughs> โอ้ข้าวหรือหญ้าครับเนี่ยมองไม่เห็นข้าวเลย เอา เดี๋ยวเราไปดูอันลึกๆกันว่ามันจะพูดจริงเปล่า อันนี้นะครับแต่ไม่รู้โดนเสาได้ยังไง ลื่นด้วย เนี่ยครับคงจะลื่นแบบนี้แล้วก็ปัดไปโดนอ่ะ โอ้ไม่โดนแล้วมั้งรอบนี้ ไม่โดนไม่โดนรอบนี้ไม่โดน <laughs> เดี๋ยวพัดลมแล้ว เดี๋ยวจะลุกเดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า เออ เออ ดีแล้วมีน้ำหล่อ แค่ทางลงก็เสียวแล้ว เออ โอ้โห เอาไปได้ยังไปได้อยู่ อ้าวไม่ขึ้นนะ ถอยหลังขึ้นมั้ง ถอยหลังหรือตั้งลำ อ้าวไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนทางขึ้นขึ้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ไม่น่าจะขึ้นได้นะลื่น ลองดู เอาเปลี่ยนฝั่งขึ้นขึ้นได้เปล่า เรียบร้อยไม่ได้ <laughs> หมดเสร็จ ก็น้ำขนาดนี้กำลังลื่นเลย ว้าว ไม่ได้นะครับ ทำไงทีนี้ ต้องขึ้นถนนมั้ง ต้องขึ้นถนนมั้ง
ถนนอ้อมด้วย
ได้ไหม ต้องอ้อมไปขึ้นถนนนะ อ้อมขึ้นถนนนู่น ต่อไปเท่าไหร่นะถ้าก็เหลืออันผู้ไว้เสียบเอา ไม่ใช่ปัญหา50ข้อ เรื่อง200กว่า สบายสบาย ก็ไม่น่าจะมีปัญหามากเท่าไหร่เนาะ มีน้ำหล่อแท็กอยู่ ถ้าไม่มีน้ำหล่อนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ แต่จะให้ดีนะครับผมว่าถอยเสียบเอาดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่ได้มันจะไม่มีจะได้ไม่มีผลข้างเคียงไฟหน้านะครับไฟหน้านี่เราจะได้ มันจะไม่ได้พุมากกว่าเดิมนะครับ คือถ้าเรามาย่ำอยู่ก็จะพุไปเรื่อยนะครับดินเหนียวเนี่ยกว่ามันจะเซ็ตตัวนานครับ ใจดีก็ถอยเสียบเอาดีกว่า ท้ายแด้เลย มันจะได้ไม่มีผลต่อไฟหน้านะครับครั้งต่อไป ถ้าเราลุยแบบนี้ก็จะลึกไปเรื่อยนะครับ ดีนี่ที่มันยังมีน้ำอ่ะ ไปไปมีน้ำรอ แต่นู้นลงแล้วจะขึ้นได้หรือเปล่าทางลงอ่ะ ลาเกี่ยวเสร็จไม่รู้จะขึ้นได้ป่ะ ขึ้นลำบากแน่นอนเลยอ่ะ ก็หลายคันนะครับ3 คันก็ช่วยกันเสียบแป๊บเดียว ก็ถือว่าไม่พุ ไม่โหดเท่าไหร่ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหลงฟาดเรียบ channel นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ